ฟื้นคืนชีวีข้างนอกเนี่ยอากาศดีดี ในที่สุดก็สงบขวาโล่ง ซ้ายสะดวก ข้างหน้า จะเอ๋งูอะเจ้ย
อะไรเนี่ย
ไหนมีงูด้วยอ่ะ
อ๋อฮะ
เนอะ ซวยแล้ว
เรือกองทัพมาอยู่นี่ได้ไง
ต้องรีบแจ้งกัปตันแล้ว
มีคนอยู่ด้วย นั่นหนึ่งในเจ็ดเทพจักรพรรดินีโจรสลัดโบอาแฮนค็อก
ไม่ต้องห่วง เราจัดการให้พวกทหารเรือเป็นหินหมดแล้ว นี่ อาการของลูฟี่เป็นยังไงบ้าง ร้ายแรงมากหรือเปล่า เขาจะหายเป็นปกติไหม
ทำไมถึงรู้ละว่าพวกฉันจะลอยเรือขึ้นที่นี่ที่แรกตกใจนึกว่าเรือรบของกองทัพเรือไล่ตามมาซะอีก
เราให้สโลเม่ดำน้ำตามพวกเจ้ามา
งี้เอง
เป็นแค่สัตว์หน้าขนอย่ามาเปลี่ยนเรื่องพูดสิ
ขอโทษงับ
ยอมง่ายจุง
ยอมง่ายจุง